ท้อคือคนที่ไม่แท้ แล้วคนไปซื้อหนังสือมาอ่าน ในเซเว่น ไปซื้อหนังสือเขียนว่าผู้สำเร็จในชีวิตอันสูงส่งเขาทำปลือไอ้พวกแกมีความสำเร็จในชีวิตมึงจำไว้ได้แก้วนะชีวิตมันล่มละลายพังปีเดปีนาดมาไม่รู้เท่าใดกว่าจะสำเร็จเพราะฉะนั้นคนแท้คือคนแกไม่ท้อจำคำนี้ไว้น้อง ค่ะพี่แต่บางครั้งทำใจไม่ได้ชาวบ้านนินทาว่าน้องเป็นโรคเรื้อนนะอำแรงนายเป็นและคนบ้านเราเล่เรื่องเผือน <laughs> ขิง วันก่อนกูลงอบต.บอกกูไม่ได้โบ้บ้านเราบุยปากันคลักคลัก อันนี้พี่ทองเคยลงอบต.ครับ ปันปลื้อเรื่อยทองได้เสียงเดียวอย่าดีแม่มจัด เฮ้ยหมดขาเล่าเจ็ดเบิ้ลได้เสียงเดียว พอกูไปหาเสียงน่ะลวกว่าไม่ต้องมาเดนเนอร์แถวนี้กันเน้นรวนกันเลวพลิกไอ้มึงเป็น มาเร็วอย่ามาเพราะว่าซื้อเหล้าตั้งให้ผักผวกมั่งหมดขาเหล้าเจ็ดเบิ้ลได้เสียงเดียว เสียงไงกะเคยกับมึงไงเนี่ยใช่ใช่กับพี่ร้อยกูจำไม่ใจได้ว่ากูลงเบอร์ร้อยนี่ ลงกับพี่น้องโยน แหล่เพียกจ่าดูบ้านว่าลูกกะเนนควายมอตื้อใจไปค้นคนเมาเหล้าไปรับพี่อยู่กลางทาง ใช่เพียกไปค้นคนไอ้ตองอะไรว่าเมา กว่าจะไปค้นคนเนี่ยพอดีไปกลางดนก็เขียนว่าเมาไม่ขับกูรับเสียเลย ก็เขียนไว้ไปเจ้าวัดเจ้าวัด โอ้นายดาบวัด เปียกรู้จักปีนเละมาใช้กว่าอยู่บ้านตามมาแล้วมาก็ต่างสื่อสาร กินแก่ตายนะข้าวสารโลนึงเรามา2 เดือนกินหมดเร็ว กูไม่ใจหมดกันเดี๋ยวกินวันเม็ดไอ้อุบาท อย่าแย่งหมาก็เต่าได้ตังสื่อสาร2,700ข้าวสารเลยเป่งจังตั้ง2,700ไม่สารประภูมิกูแค่รถเครื่องชนก็งอกแต่ว่า พอเล่าก้าวปากเล่มบิดโอเคตายบิดรถ หนังปักพอน สักเดียวเคยผ่านมาจะได้ท้าว่าผูกเข้าซ้ำโยดไปต่างกันไหมค่ะ ไม่เคยลืมพระคุณของพี่ทั้งสามพักผ่อนให้สบายใจ พักผ่อนไอ้เปียกดูเมียก็ไม่อ่ะ ปรือไม่อ่ะเปียกคลานกู เมียโอ้เสียงมาเอาเตือนนะพระนุ ถ้าคนกลับบ้านไปตัดยางอย่ากลับก่อนเว้ยนั่งไม่รู้ก็รู้ อยากกันไหนนั่งเกณฑ์คนเล่นนะ อัดวีซีดีก็ยัยก้าวไปในกลองมาหนังหน้าจอเขา เตือนหมดตู้ บู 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 โอ้ยแก้วทำได้นะเสียงมาเบ้อ เบ้อ เบ้อ ว้า ในเสียงวัวที่เมอ ลูกวัวแม่ วัวร้องยากน้ำก็ลำตุ่มไว้กลางแดดแม่ ว้า เสียงไก่ที่ ว้า ไก่เจ ไก่ทอด ป่ะ ผมได้เพนนะ เสียงมูร้องในคอก เสียงเขียด เสียงกบ กบไปขวากบไปขวาปะ เสียงมาบู เฮ้ยอย่าชาติเก่งจริงอย่ากวนดงอัดวีซีดีไม่เสียชื่อ เสียงวัวมอเสียงงางวาง เสียงแมวเสียงแมวจำได้ไหมเปียกจำได้ลงเล่ กุ้งเอ้อกินข้าวได้แล้วกุ้งเอ้อ ไอ้เลยแมวเลย แฟนชื่อดินกุ้ง <laughs> บ้าคลั่นเลยเปียกก็เลยมึงไม่บอกว่าแมวไหนเรากูนึกว่าแมวเด่นกุ้ง <laughs> น้องบ่าวกูเด่นกุ้งเนื้อนูกุ้งกูเกลก็เคยเหมือนกัน เฮ้ย นั่งปักพ่อถือว่ามีความสามารถทดสอบสมองถ่ายปัญหากันวะ ปัดปลือว่าคนผ่านมาทางนี้เดี๋ยวนัดเบี้ยคนหลัก กูตามก่อนว่าปลานูเข้าปลานี้เข้าตรงกลางคลองไอ้ไร คลองโทก ขนาดบอกง่ายอย่างตายโทกนะ ข้อต่อไปทางอะไรเดินไม่ได้ทางมาลากอโทก วัดอะไรไม่มีพระวัสดุก่อสร้างโทก ปลาไรเปียกมดปลาปลัดคลองโทก ปลาไรหนังยองปลาขี้โทก ปลาละเอียดมาปลาพัทลุงโทก อุบาท เวลาก็บวชพระก็โกลัวกับใบไรโกลัวกับใบมีดปิดโกลัวกับคิวแบบ แม่ปิด ตามมังดากูช่วยเด้ เดือนอะไร30 วันกันยายนถูก28 วันกุมภาพันธ์ถ้า30 วันกันยายน31 วันเดือนสิงหาคมเดือนอะไร45 วันเดือนครึ่งถูก เปกูเปกู โบแกตายหัวไม่คนดี อย่าว่าแต่คนต้องกล้องไม้ก้นงูเป็นไอ้เนี่ย ยกตัวอย่างใกล้ๆไม่มีก้นอยู่ในรังมากินนอนเจ้ย พอแม่มกว่าก็เป็นตัวพองอก้นตึงเหยียบเบี้ยเป็นกูมีคนฉลาดใบก้นบูเก๋ตาย <laughs> แล้วมึงเล่แล้วตกซากเบื่อไม่มีก้นทิมเกลืองแทบจะตายซากเบื่อหินต่อบี้ลัวอ้อบัวเตี่ยมปอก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  เขาได้แกงปลดซากเบื่อแกงเซ็ตก็ตักให้สักถ้วยไม้ซากเบื่อไม่ โบแก่ตายไม่ก้น เอ้ ใครเด็กมึงเล่ตอกไม่มีก้นว่าเหี่ยวอย่างเดียวแต่ได้ไม่เป็นพืช ใครเด็กพองอก้นตึงโดหนังคาราโอเกะ ไปก้นโบแก่ตาย ก้องไม้ก้นโบไอ้เปียก กูตามมึงแต่ลูกปืนแกยิงก็ตายอันก้นยังรักเส้นเหนือ ไอ้ผมกลางกาดเละ วันนี้มา